สัตว์สยองจากป่าดำโดยร้อยหนามตอนที่5รุ่งเช้า ข่าววิญญาณของพรานคมที่ปรากฏตัวออกมาช่วยเครือน้องสาวของตนให้พ้นภัยจากนรกอัปลักษณ์ก็แพร่กระจายสะพัดไปทั่วหมู่บ้านดงไพรดำ เมื่อวันวานเป็นข่าวการตายของพรานคมแต่วันนี้เป็นข่าววิญญาณของเขาปรากฏตัวนับว่าเรื่องราวของพรานคมเป็นที่น่าสนใจของชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง ผู้คนจับกลุ่มซุบซิบพูดคุยโจษจันกันไปทั่วทั้งหมู่บ้านร่ำลือพูดคุยกันเป็นคุ้งเป็นแคว เรื่องราวยิ่งแตกกระจายออกไปยิ่งมาก เรื่องราวยิ่งเพิ่มความพิสดารยิ่งขึ้นเป็นทับทวี บ้างก็ว่าตอนวิญญาณของพรานคมปรากฏตัวนั้นรัศมีเรืองรองดั่งจันทร์เพ็ญครอบคลุมอยู่รอบกายบ้างก็ว่าเมื่อวิญญาณของพรานคมปรากฏออกมาเพียงแค่ส่งเสียงตวาดสัตว์นรกตัวนั้นถึงกับเพ่นโผนโจรทะยานหลบหนีเพ่นหายเข้าไปในป่าดำ บ้างก็ว่าหนักขึ้นไปอีกว่าวิญญาณของพรานคมกลับกลายเป็นวิญญาณที่คอยพิทักษ์ปกป้องป่าดำไปแล้ว ที่ร้านค้ากลางหมู่บ้าน เช้าวันนี้มีผู้คนหนาแน่นเช่นเมื่อวันวานทุกโต๊ะถูกจับจองนั่งกันเป็นกลุ่มใหญ่ต่างวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวของพรานคมและสัตว์ประหลาดตัวนั้น ผู้นำกลุ่มยังคงเป็นเฒ่าแจ่มเช่นเดิมแต่วันนี้การพูดคุยยิ่งออกรสชาติยิ่งขึ้น เนื่องเพราะมีเฒ่าเชิดสัปเหร่อประจำวัดดงไพรดำเพื่อนคู่หูของเฒ่าแจ่มเข้าร่วมวงสนทนาปราศัยด้วย เฒ่าแจ่มเองนี่นะว่าเป็นผู้กล้าหาญมากที่ประจันหน้ากับสัตว์ประหลาดตัวนั้นได้โดยไม่พรั่นพรึงแม่หากเปลี่ยนเป็นข้าหรือว่าคนอื่นคงจะเป็นลมล้มพัดไป 3-4 รอบแล้ว สัปเหร่อเชิดกล่าวยกยอปอปั้นเพื่อนชราเนื่องเพราะเหล้ามื้อเช้าเบิกอรุณของวันนี้จัดขึ้นโดยทุนทรัพย์ของเฒ่าแจ่มที่ลงทุนควักออกมาเลี้ยงซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้ไม่บ่อยครั้งนัก เฒ่าเชิดยกเหล้ากรอกลงคออีกครั้งและก็กล่าวออกมาว่า นับว่าเองคือผู้กล้าหาญอย่างแท้จริงข้านับถือเองจนหมดหัวใจจริงๆเพื่อนเอ้ย เฒ่าแจ่มหัวเราะเอิกอักอย่างถูกอกถูกใจต่อคำชมเชยของเพื่อนคู่หูที่คบหากันมาเกือบทั้งชีวิตตั้งแต่คบหากันมาเนิ่นนานก็เพิ่งจะมีวันนี้แหละที่เฒ่าเชิดพูดจาเข้าหูถูกคอมากที่สุดเฒ่าแจ่มหัวเราะร่าอย่างสุขใจมือขวานหาแก้วเหล้ายกขึ้นมากรอกลงคอแล้วก็กล่าวออกมาว่า วิญญาณของพรานคมที่หน้าทางจะเฮี้ยนเอาเรื่องขนาดเพิ่งตายไปเพียงวันเดียวพอตกกลางคืนก็ออกมาเพ่นพ่านแล้ว มันคงจะแค้นไอสัตว์นรกตัวนั้นกระมังที่ฆ่ามันอีกอย่างมันคงรักน้องสาวของมันมากจึงปรากฏกายออกมาเพื่อช่วยเหลือ เฒ่าแจ่มพยักหน้าอย่างเห็นด้วยแล้วก็กล่าวต่ออีกว่า จะว่าไปแล้วนางเครือน้องสาวของพรานคมมันก็ห้ามเกินไปรู้ว่ามีอันตรายถึงชีวิตยังทะลึ่งแบกปืนเข้าป่าตามล่ามันนี่ถ้าวิญญาณพรานคมไม่มาช่วยเอาไว้ทันท่วงทีนารับรองว่าต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าตามพี่ชายของมันไปอีกคน แล้วข้าก็จะมีงานทำเพิ่มขึ้นอีกสัปเหร่อเชิดกล่าวเสริมขึ้น เฒ่าชราทั้งคู่หัวร่อร่าอย่างถูกอกถูกใจจนผู้คนในร้านหันมามองกันด้วยความขุ่นเคือง หญิงวัยกลางคนที่ร่วมปะปนอยู่ภายในร้านทนพฤติกรรมของสองเฒ่าไม่ไหวจึงตวาด นี่แกสองคนพูดจาระวังปากเอาไว้บ้างนะเรื่องเดือดร้อนเรื่องเศร้าเสียใจของคนอื่นกลับเอามาพูดเล่นเป็นที่สนุกสนานอายุปูนนี้แล้วใกล้จะนอนโรงกันอยู่แล้วนะยังพูดจาไม่รู้จักคิด สองเฒ่าหันมามองหน้าผู้ที่กล่าวในดวงตาที่หยาดเยิ้มเพราะพิษดีกรีพร้อมกับกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เริ่มจะเพี้ยนเพราะลิ้นเริ่มจะแข็ง แหมยายเปรี้ยว ฉันก็พูดไปตามความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นมันก็ไม่เห็นจะน่าเกลียดตรงไหนนี่นา หญิงกลางคนตาขวาง แต่เมื่อมองออกไปนอกร้านจึงเห็นชายหนุ่มที่เดินถือปืนยาวกระชับแน่นอยู่ในมือกำลังจะเดินผ่านหน้าร้านไปจึงกล่าวกับเฒ่าแจ่มด้วยน้ำเสียงกึ่งประชดประชัน นั่นไงพรานทองกำลังเดินมาโน่นข่าวว่าเขาคงยังไม่รู้ข่าวการตายของพรานคมกระมังทำไมไม่ลองเรียกเขามาล่ะ เฒ่าแจ่ม มองตามมือของหญิงชราที่ชี้ไปที่ร่างของพรานทองเฒ่าแจ่มกระดกเหล้าอีกครั้งแล้วก็ตะโกนร้องเรียกพรานหนุ่มที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากป่า พรานทองเข้ามาทางนี้สักครู่สิพร้อมกวักมือเรียกพรานทองหันมามองเมื่อเห็นว่าเป็นเฒ่าแจ่มที่ออกปากเรียกแม้จะไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่นักแต่ก็ยากที่จะปฏิเสธ อีกประการหนึ่งเฒ่าแจ่มอาจจะมีเรื่องราวสำคัญที่ต้องการบอกจึงจำใจเดินเข้าไปในร้านด้วยท่าทางที่ไม่สู้จะเต็มใจนัก มีอะไรเหรอเฒ่าแจ่มพรานธงเอ่ยถามด้วยสีหน้าเคร่งเครียดจริงจังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางยังติดตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพรานหนุ่มเลือดร้อนอยู่ไม่รู้ลืม เฒ่าแจ่มยื่นแก้วเหล้าให้พรานธงแต่พรานหนุ่มเลือดร้อนปฏิเสธ มีอะไรก็รีบบอกออกมาฉันกำลังรีบร้อนท่าทางร้อนรนของพรานธงสะกิดความสนใจของเฒ่าแจ่มขึ้นมาจึงเอ่ยถามมีเรื่องร้อนรนอะไรหรือพรานธงพรานธงจ้องมองใบหน้าของเฒ่าแจ่มอย่างขุ่นเคืองขัดใจ อันที่จริงพรานธงรีบร้อนจะเดินทางไปหาพรานคมที่บ้านเพื่อหารือกับเพื่อนสนิทถึงเรื่องที่เขาประสบพบผ่านมาเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางแต่ดันมาถูกเฒ่าขี้เมาเหนี่ยวรั้งเอาไว้ก่อนแต่อย่างไรพรานธงย่อมไม่เอ่ยถึงเรื่องเหล่านี้อย่างเด็ดขาด ก่อนที่จะได้หารือกับพรานคม พรานธงกระชากเสียงใส่เฒ่าแจ่มอีกครั้งด้วยความขัดเคืองมีอะไรก็รีบว่ามาไม่อย่างนั้นฉันจะไปแล้วละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆสิพรานธงข้ามีเรื่องสำคัญกำลังจะบอกเฒ่าแจ่มโบกไม้โบกมือวุ่นวายเมื่อเห็นพรานหนุ่มมือฉมังผุดลุกขึ้นจริงๆตามกล่าวจากนั้นก็รีบเอ่ยออกมาพรานธงคงยังไม่รู้สิว่าพรานคมเพื่อนสนิทของพรานธงน่ะตายแล้ว พรานธงตกตะลึงจ้องมองร่างของเฒ่าแจ่มตาเขม็งเราจะกินเลือดกินเนื้อคำรามออกมาเสียงกร้าว แกอย่าพูดเป็นเรื่องเล่นนะเฒ่าแจ่มฉันไม่ชอบเฒ่าแจ่มยังโบกมือปฏิเสธวุ่นวายอีกครั้งยืนยันออกมาฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ฉันเห็นมากตาพรานคมต่อสู้กับสัตว์นรกรูปร่างแปลกประหลาดจนกระทั่งเสียทีสังเวยชีวิตใต้กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันฉันเห็นมากตาไม่เชื่อก็ถามเฒ่าเชิดหรือว่าคนในหมู่บ้านดูก็ได้เขารู้กันทั้งหมู่บ้านแล้วเฒ่าแจ่มยังคงพิร่ำพิไรต่อไปโดยไม่ได้สนใจต่อพรานธงที่กำลังขบเคี้ยวเคี้ยวฟันด้วยความขุ่นเคืองพร้อมโทสะที่เริ่มปะทุครุกรุ่น แล้วเมื่อคืนนางเครือน้องสาวของพรานคมก็แบกปืนเข้าป่าเพื่อที่จะตามล่าสัตว์นรกตัวนั้นเพื่อแก้แค้นให้กับพรานคมจนเกือบเสียทีพลาดท่าสัตว์อุบาทสยดสยองนั้นดีนาที่วิญญาณของพรานคมโผล่ออกมาช่วยเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้น จะเป็นยังไงพรานธงแค่นเสียงรอดไรฟันออกมาแต่ใบหน้ายังคงทะมึงทึง จะเป็นยังไงถ้าวิญญาณของพรานคมไม่ออกมาช่วยมันเอาไว้รับรองว่านางเครือต้องกลายเป็นผีเฝ้าป่าไปอีกคนน่ะสิเฒ่าเชิดสัปเหร่อประจำวัดของหมู่บ้านดงไพรดำเอ่ยแทรกออกมา พรานธงกำหมัดแน่นฟาดตรงไปที่ใบหน้าของเฒ่าเชิดแต่ในทันควันสติยับยั้งยังคงมีอยู่จึงยั้งมือเอาไว้ได้ทันก่อนที่หมัดที่แข็งแกร่งจะทันสัมผัสใบหน้าของเฒ่าเชิดพลางขบคิดถึงคำพูดของเฒ่าทั้งสองในเรื่องที่กล่าวถึงวิญญาณของพรานคม เมื่อคืนตอนดึกสงัดในป่าดำ พรานธงเห็นเงาร่างที่คล้ายกับพรานคมปรากฏตัวออกมาเดินผ่านห้างส่องสัตว์ที่เขาซุ่มซ่อนอยู่หรือว่าสิ่งที่เห็นจะเป็นดวงวิญญาณของพรานคมเพื่อนรักของเขาจริงๆ เป็นไปไม่ได้ที่พรานคมจะจบชีวิตลงอย่างง่ายดายเช่นนั้น พรานคมเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบสูงส่งเป็นไปไม่ได้ที่จะพลาดท่าเสียที อีกประการหนึ่ง ระหว่างเขากับพรานคมผูกพันกันลึกซึ้งตั้งแต่เยาว์วัยหากพรานคมพลาดพลั้งต้องเสียทีจากไปจริงๆเขาน่าจะรู้สึกสังหรณ์ใจบ้าง หรือว่าที่เขาเห็นเงาร่างของพรานคมเมื่อคืนนั่นคือการล่ำลาของวิญญาณพรานคม หากพรานคมต้องเสียชีวิตจริงๆคนที่น่ากังวลห่วงใยมากที่สุดก็คือเครือน้องสาวของพรานคม พรานธงรีบก้าวเท้าออกไปจากร้านค้าทันทีหวังไปพบเครือให้เร็วที่สุดแต่ก็ยังไม่วายได้ยินเสียงเฒ่าแจ่มเอ่ยอ้อแอออกมาอ้าวจะรีบไปไหนล่ะพรานธงมานั่งกินเหล้ากันก่อนไม่ต้องรีบ ยังไงซะพรานคมก็ตายแล้วส่วนนางเครือมันก็ยังไม่ได้ตายสักหน่อยจะรีบร้อนไปทำไม พรานธงที่เดินออกไปแล้ว 2-3 ก้าวแต่เมื่อได้ยินเสียงของเฒ่าแจ่มที่เอ่ยออกมาปืนยาวที่อยู่ในมือถูกแทงพรวดกลับมาทางด้านหลังผ่านท้ายปืนกระแทกขวดเหล้าและแก้วเหล้าที่วางอยู่บนโต๊ะของสองเฒ่าแตกเกลื่อนกระจัดกระจาย พรานธงก้าวเท้าต่อไปโดยไม่สนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านหลังแม้แต่น้อยเสียงเอตโรวายของสองเฒ่าดังตามมาไม่ได้ทำให้พรานธงหยุดยั้งแต่ประการใด เวลาสายที่บ้านของผู้ใหญ่แสง ผู้ใหญ่แสงกำลังนั่งคุยอยู่กับพรานเชิดหนุ่มใหญ่ที่เมื่อคืนรวมกลุ่มกันกับผู้ใหญ่แสงออกเดินตรวจตรารอบหมู่บ้าน จนกระทั่งพบเห็นเครือถือปืนบุกเข้าไปในป่าดำเพื่อหวังไล่ล่าสัตว์นรกที่ทำร้ายพี่ชายของเธอจนเธอเองเกือบจะพลาดท่าเสียทีชีวิตเกือบจะพลาดพลั้งสังเวยใต้คมเขี้ยวของสัตว์อุบาทตัวนั้น ดีที่พรานคมออกมาช่วยเอาไว้ทันท่วงที ในกรณีของพรานคมผู้ใหญ่แสงเริ่มจะลังเลใจแล้วว่าพรานหนุ่มมือหนึ่งของหมู่บ้านดงไพรดำจะตายจริงตามที่เป็นข่าวเล่าลือโจษจันกันทั่วหมู่บ้านตามปากคำที่เฒ่าแจ่มเล่าออกมานั้น ความจริงแล้วเฒ่าแจ่มก็ไม่ได้เห็นกับตาว่าพรานคมตายภายใต้คมเขี้ยวและกรงเล็บของสัตว์ร้าย อีกประการหนึ่งเมื่อผู้ใหญ่แสงออกไปตรวจดูร่องรอยที่เกิดเหตุก็พบเพียงเศษเนื้อเลอะเลือนกระจัดกระจายเท่านั้น ซึ่งความจริงก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเลือดเนื้อที่ออกมาจากร่างของพรานคมและที่เกิดเหตุยังมีปืนอีกกระบอกตกอยู่ซึ่งคาดว่าเป็นปืนของผู้ที่เผชิญหน้ากับสัตว์นรกตัวนั้นและปืนลูกซองยาวที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุกระบอกนั้นเวลานี้ผู้ใหญ่แสงก็เก็บเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน ผู้ใหญ่แสงเพ่งพินิจพิจารณาปืนที่อยู่ในมือด้วยความรู้สึกที่หลากหลายประดังประเดรุมสุมเข้ามาหากว่าปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนของพรานคมถ้าเช่นนั้นปืนกระบอกนี้จะเป็นของใคร ข้าไม่ค่อยแน่ใจซะแล้วว่าพรานคมจะตายจริงๆผู้ใหญ่แสงรำพันออกมาพรานเชิด จึงพูดตอบ จากปากคำของเฒ่าแจ่มที่เล่ามาทั้งหมดและก็ล่องรอยที่พวกเราไปตรวจดูที่เกิดเหตุนะมันสอดคล้องกับคำที่เฒ่าแจ่มให้การจึงไม่น่าจะผิดแผกไปจากที่เฒ่าแจ่มแจกแจงนักหรอกแต่ถึงยังไงพวกเราก็ยังไม่พบศพของคนตายในที่เกิดเหตุเพราะฉะนั้นเราจึงยืนยันไม่ได้หรอกว่าคนที่ตายน่ะเป็นพรานคมจริงๆ ผู้ใหญ่แสงถอนหายใจยาวแล้วก็กล่าวออกมาอีกว่าแล้วอีกประการหนึ่งเมื่อคืนนางเครือมันก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าคนที่ช่วยชีวิตมันก็คือพรานคมไม่แปลกปลอมแน่เอ็งคิดว่าคนตายมันจะออกมาช่วยใครได้ว่าพรานเชิด ประโยคท้ายผู้ใหญ่แสงหันมาถามพรานหนุ่มใหญ่คู่สนทนาพรานเชิดอึกอักเล็กน้อยก่อนที่จะตอบอย่างไม่ค่อยจะเต็มเสียงนัก อาจจะเป็นวิญญาณของพรานคมที่ออกมาสิเลวไหลพรานเชิดพูดยังไม่ทันจบผู้ใหญ่แสงก็ตะคอกออกมาแล้วก็กล่าวต่อไปอีกว่า ผีที่ไหนจะโผล่ออกมาช่วยชีวิตคนวะแล้วอีกอย่างตอนที่พวกเราได้ยินเสียงผิดปกติวิ่งตามเสียงนั้นไปนะ่ะเรายังได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตั้งหลายนัดซึ่งนางเครือมันก็ยืนยันเสียงแข็งว่ามันไม่ได้ยิงปืนแต่เป็นพรานคมพี่ชายของมันยิงใส่สัตว์นรกตัวนั้นเพื่อช่วยชีวิตของมัน ผู้นำหมู่บ้านดงไพรดำกล่าวออกมาเพื่อเป็นการวิเคราะห์เหตุการณ์ให้พรานเชิดฟังแล้วก็ย้อนถามว่า เอ็งคิดว่าผีมันจะยิงปืนได้หรือไงวะ พรานเชิดยังคงอึกอักย้อนถามกลับไปแบบไม่ค่อยจะเต็มเสียง ถ้าพรานคมยังไม่ตายแล้วมันหายไปไหนล่ะ ผู้ใหญ่แสงถอนหายใจยาวหนักหน่วงอับจนต่อถ้อยคำเพราะตัวเขาเองก็คาดเดาไม่ถูกเหมือนกันในเรื่องการหายตัวไปของพรานคม เวลาใกล้เที่ยงอากาศยิ่งร้อนอบอ้าวพรานเชิดขยับตัวลุกขึ้น ฉันกลับก่อนดีกว่าเอาไว้ตอนเย็นๆจะแวะมาหารือด้วยอีกทีนึง ผู้ใหญ่แสงพยักหน้ารับแววตาเหม่อเลื่อนลอยด้วยความสับสนที่ไม่รู้ว่าจะคลี่คลายอย่างใด แต่แล้วหน้าบ้านของผู้ใหญ่แสงพลันมีหญิงวัยกลางคนเดินเข้ามาอย่างรีบร้อนเมื่อเข้ามาใกล้จึงเห็นใบหน้าที่ร้อนรุ่มคล้ายกับมีเรื่องราวหนักหนาสาหัสเกิดขึ้น ผู้ใหญ่แสงจึงร้องทัก ไปไงมาไงล่ะนางรื่นมีธุระอะไรกับข้าอย่างนั้นเหรอ นางรื่นเมื่อเข้ามาใกล้ผู้ใหญ่แสงจึงร้องห่มร้องไห้เป็นการใหญ่คร่ำครวญ ไอ้กอบผัวข้าสิผู้ใหญ่มันเข้าป่าไปล่าสัตว์ตั้งหลายคืนยังไม่กลับไม่รู้ว่าเกิดเรื่องราวอะไร นางยังคงสะอึกสะอื้นต่อไปแล้วก็กล่าวต่อว่าความจริงมันน่าจะกลับมาตั้งแต่เมื่อ2 คืนที่แล้วแต่ไม่รู้ว่าเรื่องราวอะไรหรือเปล่าป่านนี้ยังไม่เดินทางกลับมา พลันหยุดชะงักเมื่อมองเห็นปืนที่อยู่ในมือของผู้ใหญ่แสงนางชี้มือมาที่ปืนในมือผู้ใหญ่แล้วก็กล่าวว่านั่นมันปืนของผัวฉันนี่นะผู้ใหญ่หรือว่ามันกลับมาแล้วแล้วมันอยู่ไหนไอ้กอบผัวฉันมันอยู่ที่ไหน ผู้ใหญ่แสงสะดุ้งโหยงในเรื่องราวที่เริ่มกระจ่างรำไรเบื้องหน้าพรานเชิดที่ยังยืนอยู่ข้างกายของผู้ใหญ่แสงก็มีท่าทีไม่ต่างกันนักพรานเชิดย้อนถามออกไปเสียงแข็งแกแน่ใจหรือนางเลื่อนว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนของไอ้กอบผัวแกจริงๆนางเลื่อนหันมาทำตาขวางใส่พรานเชิดตะคอกกลับมาด้วยอารมณ์ขุ่นมัวแน่ใจสิวะนี่มันปืนของไอ้กอบผัวข้าจริงๆข้าเห็นอยู่ทุกวันทำไมจะจำไม่ได้ พรานเชิดหันมาสบตากับผู้ใหญ่แสงคล้ายจะบอกว่าปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนของพรานคมถ้าอย่างนั้นผู้ตายในคืนนั้นก็ไม่ใช่พรานคม หากเป็นเช่นนั้นแสดงว่าพรานคมยังไม่ตาย หากแม้นว่าก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่แสงไม่ปักใจเชื่อมั่นในถ้อยคำของเฒ่าแจ่มและร่องรอยหลักฐานเกินไปนักเพียงนำปืนกระบอกนี้ไปให้เครือซึ่งเป็นน้องสาวของพรานคมพิจารณารับรองว่าปริศนาเรื่องการตายของพรานคมต้องกระจ่างชัดตั้งแต่เนิ่นๆเพราะอย่างไรเสียเครือจะต้องยืนยันได้ว่าปืนกระบอกนี้ไม่ใช่ปืนของพรานคม ผู้ใหญ่แสงลอบระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก นางเรื่นกลับไปแล้ว ปริศนาเรื่องการตายของพรานคมเริ่มกระจ่างชัดขึ้นมาทีละน้อยผู้ใหญ่แสงกับพรานเชิดเริ่มมั่นใจได้หลายส่วนว่าพรานคมน่าจะยังมีชีวิตอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้พรานคมอยู่ที่ไหนเท่านั้น นอกจากตัวของพรานคมจะกลับมาเอง ก็ย่อมจะไม่มีคนที่สองล่วงรู้ได้ว่าพรานหนุ่มมือฉมังผู้นี้อยู่แห่งหนใด แต่เชื่อมั่นได้ว่าการหายตัวไปของพรานคมคราวนี้ย่อมต้องเกี่ยวพันกับสัตว์ร้ายตัวนั้นอย่างแน่นอน เมื่อพรานคมยังไม่ตายผู้ใหญ่แสงก็เบาใจลงไปได้เพราะมั่นใจว่าอย่างไรเสียเรื่องการไล่ล่าสัตว์นรกตัวนี้พรานคมต้องไม่ยอมเลิกราอย่างเด็ดขาดยิ่งพรานธงกลับมาจากป่าแล้วทั้งคู่ร่วมมือกันเชื่อได้ว่าสัตว์นรกไม่มีทางรอดพ้นฝีมือของพรานคู่นี้อย่างแน่นอน ผู้ใหญ่แสงขมวดคิ้วคล้ายเคร่งเครียดแต่ที่มุมปากมีรอยยิ้มอย่างโล่งใจขึ้นมาวูบหนึ่ง ข้าก็เลอะเลือนเกินไปความจริงขนาดจะเอาปืนกระบอกนี้ไปให้นางเครือมันดูว่าใช่ปืนของพรานคมหรือเปล่าหากข้าทำเช่นนี้เสียแต่แรกก็คงไม่ต้องมานั่งกลัดกลุ้มเรื่องการตายของพรานคมอยู่เป็นนานสองนานยิ่งแก่ยิ่งเลอะเลือนจริงๆ ผู้ใหญ่แสงพร่ำบ่นตำหนิตัวเองเบาๆพรานเชิดก็เอ่ยออกมาว่า ผู้ใหญ่มั่นใจเหรอว่าพรานคมกับพรานธงจะปราบสัตว์นรกตัวนั้นได้จริง ผู้ใหญ่แสงถอนใจออกมาอย่างเคร่งเครียดอีกครั้งเมื่อมองไปทางขุนเขาท้ายหมู่บ้านอย่างเลื่อนลอย หากพรานคมและพรานธงร่วมมือกันยังไม่สามารถปราบมันได้ข้าก็มองไม่เห็นแล้วว่าจะมีใครที่จะจัดการกับมันได้อีก ผู้ใหญ่แสงหยุดเว้นระยะเล็กน้อยแล้วก็กล่าวต่อไป ข้าเชื่อว่าพรานคมคงกำลังติดตามสืบเสาะร่องรอยของสัตว์ร้ายตัวนี้อยู่เพราะไม่อย่างนั้นคงไม่หายตัวไปอย่างกระทันหันอย่างนี้หรอกแต่สำหรับพรานธงได้ข่าวว่าเข้าป่าไปล่าสัตว์ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไร พรานเชิดเมื่อมองไปทางหน้าบ้านของผู้ใหญ่แสงพลันก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยกล่าวว่า พรานคมที่หายตัวไปน่าจะกลับมาเมื่อไหร่ฉันไม่รู้หรอกแต่ที่แน่ๆพรานธงน่ะกลับมาแล้ว ผู้ใหญ่แสงหันขวับมาจ้องหน้าพรานเชิดด้วยความประหลาดใจ เอ็งรู้ได้ยังไงว่าพรานธงกลับมาแล้วพรานเชิดไม่ตอบแต่ชี้มือไปทางหน้าบ้าน ร่างที่สูงล่ำสันของพรานธงเดินตรงเข้ามาในบริเวณบ้านของผู้ใหญ่แสงเมื่อเห็นผู้ใหญ่แสงและพรานเชิดนั่งอยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้านพรานหนุ่มวัยฉกรรจ์เดินตรงเข้ามาหา ข้ากำลังพูดถึงเอ็งอยู่พอดีเชียวพรานธง พรานหนุ่มเลือดร้อนไม่ตอบแต่พยักหน้ารับจากนั้นเขาก็กล่าวกับผู้ใหญ่แสงว่า ฉันต้องการรู้เรื่องราวที่ชาวบ้านเขาโจษจันเกี่ยวกับเรื่องการตายของพรานคมเพื่อนรักของฉัน ผู้ใหญ่แสงเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกติว่าในตอนแรกเขาก็เข้าใจเหมือนกับคนเขาพูดกันนั่นแหละแต่เมื่อคิดทบทวนและก็มีหลักฐานเพิ่มเติมจึงปักใจเชื่อว่าเป็นการเข้าใจผิดเข้าใจผิดเหรอพรานธงถามใช่ แล้วไหนล่ะหลักฐานที่ผู้ใหญ่บอกว่าสามารถยืนยันได้ว่าเพื่อนของฉันยังไม่ตายพรานหนุ่มเลือดร้อนย้อนถามผู้ใหญ่แสง ผู้ใหญ่แสงจึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟัง เมื่อเล่าจบก็ยื่นปืนในมือส่งให้พรานธง ปืนกระบอกเนี่ยใช่ปืนพรานคมหรือเปล่าล่ะ พรานธงยื่นมือออกไปรับปืนที่ผู้ใหญ่แสงส่งมาแล้วก็พิจารณาอย่างละเอียดพลางส่ายหน้าไปมากล่าวอย่างเชื่อมั่นไม่ใช่ปืนของพรานคมหรอกผู้ใหญ่แสงปรบมือฉาดแล้วก็กล่าวออกมาว่าถ้าอย่างนั้นคำสันนิษฐานของเขาก็ถูกต้องแล้วที่ว่าพรานคมยังไม่ตายเพราะปืนกระบอกเนี่ยเป็นปืนที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุ พรานธงพยักหน้าไปมาอย่างเป็นเชิงเห็นด้วยจากนั้นจึงกล่าวต่อว่าแม้ว่าผู้ใหญ่จะไม่มีหลักฐานมายืนยันถึงยังไงฉันก็ไม่มีทางเชื่ออยู่ดีว่าพรานคมเพื่อนฉันน่ะจะพลาดท่าเสียทีจบชีวิตอย่างง่ายๆบานนั้น พรานธงกล่าวออกมาอย่างเชื่อมั่นในฝีมือของเพื่อนรักของตน เอ็งแวะไปดูนางเครือมันบ้างหรือยังอาการของมันเป็นยังไงบ้างล่ะเมื่อคืนตอนที่ข้าไปส่งนะท่าทางของมันไม่ค่อยจะดีนักหรอกน่ากลัวจะเป็นไข้ข้าตั้งใจว่าตอนเช้าจะแปะไปอยู่มันสักหน่อยก็มัวแต่คิดเรื่องวุ่นๆอยู่เลยยังไม่ได้ไป ผู้นำหมู่บ้านกล่าวออกมาด้วยความห่วงใยอย่างจริงใจพรานธงถอนใจแผ่วเบาแล้วก็กล่าวว่า มีไข้เล็กน้อยอาการไม่หนักหนานักหรอกคาดว่าคงเป็นเพราะเศร้าเสียใจต่อข่าวที่ได้ยินและก็เกิดจากการตรากตรำเมื่อคืนตอนนี้อาการเริ่มจะดีขึ้นเพราะเธอเชื่อแล้วว่าพรานคมยังไม่ตาย พรานธงแค้นเฒ่าแจ่มที่เป็นตัวการปล่อยข่าวลือล่องลอยออกไปซึ่งเป็นการทำร้ายเครือคนรักของเขาอย่างสาหัส ผู้ใหญ่แสงมองกิริยาอาการของพรานธงอยู่ตลอดเวลาเข้าใจความรู้สึกของพรานหนุ่มเป็นอย่างดีแต่ในฐานะที่ตนเองเป็นผู้นำหมู่บ้านจึงไม่ต้องการให้เรื่องราวบานปลายออกไป จึงกล่าวปลอบประโลมพรานหนุ่มเลือดร้อนหลายคำทำให้เพลิงโทสะของพรานธงสงบลงได้ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นอันว่าในคืนนั้นที่พรานคมปรากฏตัวออกมาช่วยเหลือเครือจากนั้นพรานคมคงติดตามสัตว์ร้ายตัวนั้นไป แต่เดี๋ยว พรานธงกำลังวิเคราะห์เหตุการณ์ออกมาแต่เมื่อเขากล่าวถึงสัตว์ร้ายตัวนั้นพลันฉุกคิดถึงสัตว์ประหลาดที่เขาพบผ่านมาเมื่อคืนที่ป่าดำเมื่อคืนที่เขาพบกับสัตว์ประหลาดตัวนั้นหลังจากที่เขาตกตะลึงงันจึงตัดสินใจยิงปืนใส่ร่างของมันไปหนึ่งนัดผลจากการยิงร่างของมันพลันกระเด็นคว้างไปตามแรงกระแทกของกระสุนปืนแต่นอกจากนั้นมันไม่ได้รับอันตรายอื่นใดแม้แต่น้อยเมื่อมันผุดลุกขึ้นมาก็กระโดดหายไปในพุ่มหญ้าป่าทึบซึ่งเขาก็ไม่มีความมั่นใจในกระสุนปืนของตนจึงไม่ได้ติดตามไป หากเขาติดตามมันไปบางทีอาจจะได้พบกับพรานคมก็เป็นได้ หรือไม่บางทีเขาอาจจะจบชีวิตไปแล้วก็ได้เหมือนกัน ซึ่งจากปากคำที่ผู้ใหญ่แสงกล่าวออกมาทำให้เขาเชื่อมั่นว่าสัตว์ประหลาดตัวที่เขาพบผ่านเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางเป็นตัวเดียวกับตัวที่ออกมาอาละวาดเข่นฆ่าผู้คนในหมู่บ้านอย่างแน่นอน ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องเข้าป่าติดตามพรานคมไปช่วยเหลือกันไล่ล่ามันให้ได้ พรานธงคำรามออกมาในตาวาวฉานด้วยความเครียดแค้นแต่ผู้ใหญ่แสงคัดค้านไม่เห็นด้วย เอ็งจะเข้าป่าไปอีกคนไม่ได้เพราะถึงเอ็งจะเข้าป่าไปก็ใช่ว่าจะพบกับพรานคมอีกประการหากเอ็งเข้าป่าแต่พรานคมกลับออกมาก็จะเป็นการคลาดกันอีก ผู้ใหญ่แสงจ้องมองใบหน้าของพรานธงเขม็งพลางกล่าวต่อไปอย่างจริงจังว่าที่สำคัญนะหากเองเข้าป่าไปในตอนนี้ใครจะเป็นคนคอยดูแลเครือ พรานธงสถานขึ้นมาชื่อหญิงคนรักมีอานุภาพสะกดข่มความวู่วานของเขาลงได้โดยสิ้นเชิง เขาว่าเองกลับไปบ้านไปพักก่อนเถอะวะเอาไว้ตอนเย็นค่อยมาหารือกันอีกทีเมื่อถึงเวลานั้นอาจจะมีข้อคิดอะไรที่ดีกว่านี้ก็ได้ ผู้ใหญ่แสงกล่าวด้วยความเป็นห่วงพรานหนุ่มเลือดร้อนเพราะตั้งแต่เมื่อคืนจวบจนกระทั่งบัดนี้พรานธงยังไม่ได้หลับนอนแม้แต่งีบเดียว แม้จะมีฝีมือเลิศเลอเพียงใดไหวพริบปฏิภาณสูงส่งแค่ไหนแต่ทุกประการล้วนตั้งมั่นอยู่ในความแข็งแกร่งของร่างกายที่สมบูรณ์พรานธงย่อมเข้าใจเหตุผลข้อนี้เป็นอย่างดีจึงรับคำอย่างแผ่วเบา จากนั้นจึงเดินกลับไปอย่างเงียบงัน แต่ในใจของพรานหนุ่มกำลังครุ่นคิดว่าหากภายในวันสองวันนี้พรานคมยังไม่กลับมาเขาจะต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเพื่อกระทำการหยุดยั้งความเลวร้ายของสัตว์นรกอุบาทตัวนี้ให้จงได้ แต่ความจริงแล้วพรานธงไม่จำเป็นจะต้องรออีกต่อไป